สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่หน่ากางเกงยีนเรื่องง่ายๆนะคะ วันนี้พี่หน่าจะมาตอบคำถามค้างคาใจว่าทำไมเราซื้อกางเกงยีนไปแล้วเนี่ยหลังซักหรือว่าใส่ไปแล้วเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ กางเกงยีนเริ่มจากสีดำก่อนเลย กางเกงยีนสีดำบางคนเนี่ยซักไปแล้วเนี่ยจะเกิดรอยขีดข่วนเป็นเส้นขาวๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นคราบตามกางเกงนะคะ ก็เพราะว่าเราอ่ะเวลาเราซักเนี่ยเราไม่ได้กลับกางเกงนั่นเองนะคะ เราต้องกลับกางเกงจากด้านในอย่างเงี้ยค่ะ กลับออกมานะคะ กลับมาไว้ข้างนอกแล้วก็ใส่ถุงผ้านะคะ แล้วค่อยเข้าเครื่อง เพราะเวลาเครื่องปั่นเนี่ยมันใช้ความเร็วปั่นใช่ไหมคะ หลายๆรอบมันก็จะเกิดการตีของเนื้อผ้าทำให้ผ้าของเรายีนดำเนี่ยเป็นเส้นขาวๆได้นะคะ เป็นริ้วรอยเกิดขึ้นทำให้ไม่สวยงาม ส่วนคราบต่างๆเนี่ยก็เกิดจากการที่เราเนี่ยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมากไป หรือว่าผงซักฟอกเป็นก้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ปริมาณไม่เหมาะสมก็ทำให้เสื้อผ้ากางเกงของเราเนี่ยเป็นคราบได้นะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกางเกงยีนนะคะ เป็นรอยย่นตามนี้นะคะ ย่นอย่างนี้เลย ย่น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 นะคะ หรือไม่ก็จะเกิดประมาณด้านหลัง ก็จะเกิดรอยย่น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 เนี่ยค่ะ ที่หลายๆคนก็เป็น ก็เพราะว่าเวลาเราซักเนี่ยกางเกงยีนใช่ไหมคะ หลังซักแล้วเรานำไปตาก เราก็ต้องใส่ไม้แขวนตากใช่ไหม หรือไม่ก็พาดไม้ตากใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเก็บเนี่ย บางคนก็จะพับ พับเป็นรูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็เข้าตู้ใช่ไหมคะ บางคนก็พับกลับ อ่า แล้วก็เข้าตู้ อย่างนี้ อ่ะ มันก็จะเกิดรอยตามนี้แหละค่ะ เพราะว่าแล้วเราก็ไปไว้ในตู้ แบบไปไว้สัก เอ่อ นานๆมาใส่ทีหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดรอยย่น เพราะมันเกิดการหดตัวของเนื้อผ้านะคะ มันจะเกิดอย่างนี้ อ่า จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ คราวนี้ก็หายสงสัยกันแล้วนะคะ ความจริงกางเกงยีนเนี่ยเราต้องแขวนนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะคนก็เอาสะดวกเนาะ เพราะมีตู้แล้วก็พับๆแล้วก็ไว้ในตู้ แต่เราก็หมั่นต้องหมั่นใส่หมุนเวียนใส่นะคะ เพื่อกางเกงเราจะได้ไม่เป็นรอยเนาะ แล้วก็อย่างกางเกงยีนเนี่ยไม่ถูกกับความร้อน เราอย่าไปรีดเยอะ พอเรารีดเยอะๆเนี่ย หรือใช้ความร้อนสูงๆกางเกงยีนเราก็เสียได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ การเกิดปัญหารอยต่างๆ ตรงนี้ ตรงนี้จะขาดบ่อยมากเลยค่ะ ขาด ขาดบ่อย เพราะอะไร เพราะว่าเราอ่ะต้องสังเกตว่าเราทำงานอะไรนะคะ อย่างเช่นเรานั่งบ่อยๆ หมุนไปหมุนมา หรือว่าขับวินมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์ส่งของ ส่งเอกสาร อยู่กับอะไรที่ใช้ตรงเนี้ย ส่วนของร่างกายตรงเนี้ยเยอะๆนะคะ แล้วก็กางเกงตรงส่วนนี้ก็จะสึก เราใช้ส่วนไหนมากๆ ส่วนนั้นจะสึกนะคะ เป็นเรื่องของกางเกงยีนที่หลังจากซื้อมาแล้วเราลงน้ำแล้วแล้วมันหด มันเป็นเรื่องปกติของกางเกงยีนนะคะ ที่ว่า ส่วนใหญ่จะซักแล้วเนี่ยอาจจะมีการหดตัวเล็กน้อยเวลาเราจะไปตัดขากางเกงขึ้นเนี่ยเราควรจะซักก่อนแล้วค่อยนำไปตัดขากางเกงนะคะไม่ใช่ว่าตัดเสร็จแล้วค่อยเอามาซักมาซักเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าหลังซักกางเกงเราจะหดมากแค่ไหนนะคะเพราะว่าแต่ถ้ามันหดเยอะๆเนี่ยเราต้องสังเกตแล้วเราใช้ความร้อนอะไรสูงไปหรือเปล่ากับกางเกงเพราะกางเกงเนี่ยบางคนเอาไปเข้าตู้อบใช้ความร้อนสูงๆกางเกงก็หดเหลือตัวนิดเดียวนะคะกางเกงยีนที่เป้าขาดบ่อยๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันเยอะทั้งหญิงทั้งชายนะคะตรงเชื่อช่วงเนื้อช่วงเป้าค่ะเวลาเราเดินมันจะสีกันสำหรับคนมีเนื้อเยอะๆนะคะมันจะสีกันบางคนมีส่วนเกินตรงด้านนั้นนะคะข้างๆเป็นคนตัวเล็กก็จริงแต่มีสะโพกมีขาใหญ่ก็จะทำให้บริเวณที่เราเดินเนี่ยเกิดการเสียดสีเพราะลักษณะการทอผ้าของเราเนี่ยของกางเกงยีนจะเป็นทอแบบสี่เหลี่ยมไขว้ไปไขว้มาใช่ไหมคะเวลามันสีไปสีมาจะมีเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยมันเด้งออกมาอยู่แล้วพอมันเด้งมาเส้นหนึ่งเส้นอื่นก็จะลามมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเกิดการสึกได้นั่นเองนะคะกางเกงยีนขาบิดกางเกงยีนขาบิดเนี่ยเกิดจากผ้านะคะที่นำมาตัดกางเกงยีนกางเกงยีนส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะยีนยืดเนี่ยเวลาเรานำผ้ามาตัดผ้ามันจะเป็นลักษณะแบบเป็นผ้าทอแบบเฉียงซ้ายนะคะแล้วก็เฉียงขวา ซึ่งเวลาเราเข้าเครื่องซักผ้าเนี่ยเราควรใส่ถุงผ้านะคะเพราะว่าแรงเหวี่ยงของเครื่องซักผ้าเนี่ยทำให้กางเกงที่มีลักษณะเฉียงซ้ายเฉียงขวาเนี่ย มีการบิดตัวได้นะคะไม่บิดซ้ายก็ต้องบิดขวากางเกงยีนทำไมหลังซื้อไปแล้วเนี่ยสีเข้มๆชอบสีตกเรื่อยเลยหลังๆหลังจากเราซักไปแล้วเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเขาย้อมแบบสีธรรมชาติถ้าเราซื้อสีเข้มๆไปอย่างเช่นสีกรมสีดีนิมอะไรพวกนี้นะคะกางเกงยีนผ้าดิบพวกนี้จะมีการตกสีสัก สองสาม รอบอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นการล้างสีเนาะแต่สีมันจะไม่เสียถ้าเป็นกางเกงยีนคุณภาพดีนะสีมันจะแบบ ไม่ตกขาวไปเลยนะคะก็ยังคงสีเดิมค่อยๆจางไปนั่นเองนะคะตามอายุการใช้งานเนาะแล้วก็ส่วนเรื่องการซักพี่หนาขอสรุปคร่าวๆนะคะแบบไม่เจาะลึกมากเพราะมันยาวก็คือว่าเวลาเราจะซักกางเกงเนี่ยเราก็ควรจะแยกจากเสื้อนะคะเพราะมันคนละผ้ากันแยกเสร็จแล้วเราก็ควรกลับด้านใส่ถุงผ้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เวลาแขวนก็ใช้ไม้แขวนหรือไม่ก็ต้องพาดกับไม้นะคะที่ตากให้เรียบร้อยนะคะกลับด้านตากนะคะอย่าไปโดนแดดแรงๆแรงมากๆจัดๆหรืออย่าไปใช้ความร้อนสูงมากนะคะเวลาเก็บเข้าตู้ถ้าเมื่อเราพับใช่ไหมคะเราเก็บเข้าไปเวลาเรานำมาใช้เราก็ต้องหมุนเวียนมาใช้อย่าไปเก็บนานๆแล้วมันจะเกิดรอยย่นอย่างเงี้ยย่นแล้วก็ทำให้ผ้าเรา ทำให้ผ้าเราเสียได้นะคะผลิตภัณฑ์ที่นำมาซักก็อย่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับซักผ้าขาว แปรงที่นำมาใช้ ก็ใช้เฉพาะจุดอย่างเช่นปลายขากระเป๋าก็ควรจะใช้แปรงแบบที่มีขนนุ่มมากๆค่ะเป็นไงกันบ้างคะพี่หนาพอจะตอบคำถามที่ค้างคาใจของหลายๆคนไปได้บ้างไหมส่วนใครที่มีแบบคำตอบที่ดีกว่านี้นะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้ากางเกงยีนเหมือนกันแล้วก็มาร่วมกันจอยความคิดเห็นในเพจของพี่หนาได้นะคะข้างล่างนี้ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะกางเกงยีนเรื่องง่ายๆกับพี่หนาพาหุรัดนะคะไว้เจอกันค่ะกับรอบหน้า โควิดกับการค้านะคะสวัสดีค่ะ